ผู้สาวสักหน่อยพาผู้เฒ่าข้ามถนนครับพี่น้อง สิบสิจนเศร้าสิจนอย่าให้จนปัญญาครับพี่น้องหาอยู่หากิน มีอย่างเอามาขายครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมายางเลาะตลาดนัด วันพฤหัสบดี อยู่ศาลเจ้าพ่อปู่เมืองบัวขาวครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องมาเบิงตลาดแนวอยู่แนวกิน มีแต่แนวแซ่บๆ ฮ้อนแล้วเขียดน้อยก็ออกครับพี่น้อง เขียดน้อยออกแล้วครับพี่น้องฮ้อนหลายหลายครับ ปีนี้เพิ่นว่าฝนสิแรง แรงคักแรงแน่ เศร้าหนาวก็แม่นฮ้อนครับพี่น้อง ที่แม่มาแต่ไสเนาะครับเขียด ไปไต่เองไต่เอียงบ่ครับป๊าดมาเก่งแท้
ได้เอง
ถุงจักบาทครับเขียด
ห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทครับราคามาตรฐานโลกครับพี่น้องครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ผักพื้นเมืองผักปลูกเอง น้ำยานางหงีให้แล้วก็มีเด้อพี่น้องเด้อ พี่แม่ผมขายอย่างน้อทางนี้ครับ
ต้มนี่แกงขี้เหล็กจ้ะ
แกงขี้เหล็กบ่
จ้ะ
แกงขี้เหล็กครับพี่น้องครับถุงจักบาทนี่แม่เฮ็ดถุงจักบาทครับ ถุงละสิบบาทเท่านั้นนี่แม่ขายถือคักครับพี่น้องครับ ตลาดนัดวันพฤหัสบดีครับยามในแรงครับพี่น้องครับอยู่เมืองบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ผักหญ้าหลายคักครับพี่น้องครับมีทั้งผักพื้นเมืองมีทั้งผักในเมือง มีทั้งผักพื้นบ้านผักพื้นเมือง หลายๆครับผักขมกะหลาย กองจักบาทเนาะครับผักเฮา
ถุงสิบบาทค่ะ ทุกอย่างสิบบาทค่ะ
ทุกอย่างสิบบาท ทุกอย่างสิบบาทอีแม่เว้าแล้วเด้อ สิบบาทอีหลีบ่อีแม่
สิบบาทค่ะผักบุ้งกระสิบคะน้ากระสิบผักขมกระ
คะน้ากะสิบผักบุ้งสิบผักขมสิบบักฮุ่งสิบ บักเขือสิบ บักพริกกะสิบ ผู้นั่งอยู่ทั้งใต้กะสิบ
ได้อันนี้หลายสิบอยู่ค่ะ
เฮ้ สิบบาทท้องไหม ท้องสิบบาท
อ๋อท้องสิบบาท
มันไว้ก่อนสิบบาทเนาะ กล่องละสิบบาทสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างสิบบาทครับพี่น้อง อยู่ศาลเจ้าพ่อปู่เมืองบัวขาวเฮาครับพี่น้องครับ บ้านใกล้เรือนเคียง บ่ติดภารกิจหยังกะมาจับจ่ายใส่ซอยได้เด้อครับพี่น้องอยู่ยามแรงๆเด้อ ผู้มีเงินหลายบ่มีหม่องใส่มาใส่หม่องนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่นเอาเบิดครับว่าได้เอา เงินปลอมมาซื้อ <laughs>
ผักสวนครัวนะครับปลูกเองขายเองจ้า โปรโมทร้านในนี้ไม่ค่าก็ได้
<laughs> ผักสดๆเลยครับพี่น้องครับ สดก็ผักกับแม่ค้าผู้ขายนี่แหละครับพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดนัด วันพฤหัส ยามแรงๆยามบ่ายๆครับพี่น้องครับของอยู่ของกินหลายครับครับ มาเลือกเลือกซื้อหาได้ครับพี่น้องครับ กองอุทุเอินเทือนอยู่ครับพี่น้องเป็นเห็ดเป็นไข่ ผักหวานก็ยังมีครับพี่น้อง ยังมีหลายอะไรเนี่ยอยู่ครับ มาซื้อหากันได้ครับฟังนี่อวยบึ๊บมาทางนี้ครับพี่น้องครับ ไม้ละสิบบาทสิบบาทซื้อวันนี้แถมไม้เสียบครับพี่น้อง อบทานครับพี่น้องครับอบทานยางแสบเลย
ไก่ถังอบทานครับ
เบิดมือแล้วเท่าไหร่ครับพ่อค้าครับ
ครับ
เบิดมือแล้วหลายร้อยโลอยู่บ่
ครับประมาณ ก็พอได้อยู่ครับ
ขายไปซื้อที่บ่ครับ
สี่ร้อย
ขายไปซื้อที่บ่
<laughs>
<laughs> ขายดีเนาะ
ขายหาเช้ากินเลี้ยงนี่แหละครับ
ขายดีขายดีครับขายดีครับพี่น้องครับ
สามบาทสองไม้ยี่สิบห้าจ้า
ขายดีครับพี่น้อง โค้งไก่ตะโค้งไก่
หาเงินเก่งเนาะ
ดากไก่ครับพี่น้องดากไก่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดนัดวันพฤหัสบดีครับพี่น้องเมืองบัวขาวเฮาหน้าอ่างเรื่องซิ่วครับอยู่ภายในศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวเลยครับพี่น้องครับ
สองไม้ยี่สิบห้า
มาอุดหนุนได้นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงแถวละแวกนี้ครับ
บาทสิบบาทก็มี
มาเที่ยวได้ครับมายางเบิงของเบิงสินค้าเฮาหลายครับพี่น้องครับ ของหลายๆครับพี่น้อง หอบเมื่อแล้วครับท่านนี้ <laughs> อุ่มเมื่อแล้วหอบเมื่อแล้ว <laughs> คนกระหลายได้ครับพี่น้องของกระขายดีดีครับในอยู่นกินกระหลายของสำเร็จรูปก็มี ข้างล่างที่มีหอดมะพร้าวครับพี่น้อง มะพร้าวก็มีมะพร้าวเหิม มะพร้าวน้ำหอม ทางนี้เฮ็ดครับพี่น้องถุงละยี่สิบบาทครับบ่แพงครับพี่น้องครับ มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ไข่กะกล่องละห้าสิบบาท ทางนี้ผักหวานก็มี เห็ดก็มี ลูกฮวกบีบขี้ให้แล้วก็มีครับพี่น้องครับ บ่มีแต่ผู้ไปแกงให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยากได้ผู้ไปแกงให้ก็สอบถามแม่ค้าได้ครับพี่น้อง เออเพิ่นสิว่างไปแกงให้บ่ล่ะ ฮ้อนๆมากอะสร้างน้ำปั่นมากินโลดพี่น้องเศร้าหาบาทเท่านั้นครับ
น้ำปั้นค่ะ
ครับ
เขาว่องกับขายคือเก่า
ขายดีขายดีครับขายดี ครับ ลูกออดครับลูกออด มาหนุนได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาด วันพฤหัสบดีครับเป็นตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดยามแลงๆยามบ่ายๆครับ เนี่ยอยู่นักกินหลายครับพี่น้องครับ อันนี้ขนมครับพี่น้องเพิ่นสิเมื่อแล้วล่ะขายสิเบิดแล้ว <laughs> เหลือบ่หลายแล้วครับเหลือบ่หลายแล้ว ขายดีครับขายดี ทางนี้มีทั้งตัวสด ผู้ใดหาเหยื่อเบ็ดมาเอาได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาเหยื่อเบ็ดอยู่มาเอาครับลูกออด เป็นๆก็มีวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ อยากใส่เบ็ดใส่ก้าง ตลาดแสงทางทองก็มีตลาดนัดวันพฤหัสก็มี ยามแลงๆมาอุดหนุนได้ครับพี่น้องครับ อยากได้ไปใส่เบ็ดใส่ก้างมาเอาครับนี่ลูกออดยังสดๆร้อยน้ำจมจำจมจำอยู่ครับพี่น้อง นี่ ผักหวาน เห็ด เห็ดขอนขาวเห็ดบดมีครับ มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดนัดวันพฤหัสบดี ภายในศูนย์ศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวเฮาครับพี่น้องอยู่ตรงข้ามอ่างเรื่องซิ่ว หน่อไม้ขีปลาไฟก็มีเด้อพี่น้องเด้อเอาไปแกงแซ่บๆน้ำยานางก็หยีให้แล้วครับพี่น้องบ่ต้องไปคั่นในเมื่อยมือ มีครบมีพร้อมพี่น้อง หมกปลาซิวครับพี่น้องหมกปลาซิว
อ่า ซิวหน้าซิวหน้า
หนูคั่วให้แล้ว
หนูก็ได้ก็
ผ่าท้องให้แล้วเอาไปออมไปแกงได้เลย
ร้อยเดียวร้อยสี่สิบ แม่นคั่วก็ได้
อยากได้ปลาซิวเป็นเป็นพูนฟังของอีเมียผมพูนนะพูนนะ
แม่นเป็นก็มีจัดไป
ดอกดอกดอกแค่ดอกแค่
อ่าดอกแค่ฝอย
ดอกแค่ร้าวดอกแค่ฝอยก็มีด้วยพี่น้องปลาแห้ง แม่กะวีอยู่ครับสมปลาน้อยก็มีครับพี่น้องครับ
คอนแลนคอนแลนก็มี
อ่ามีหลายอันหลายแนว พ่อค้าก็มานั่งเสือเหลืองเออเฮ้ออยู่นี่ถ้าขายของหมกละสิบบาทสิบบาทโอ้ยมาขายถือแก เนี่ยมะฮุ่งน้อยก็มีมะฮุ่งสุกก็มีมะฮุ่งเขียวก็มี
ผู้ชนะผู้ชนะ
โอ้ยบ่เป็นหยังเอาเลย
เอาพอเป็นหยัง เนี่ยจัดไป
หมูหมูหมู หมูก็มีนะพี่น้องหมู ตลาดนัดวันพฤหัสบดีอยู่ภายในศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ฟักก็สิบบาท
สิบบาทก็มีทุกอย่างผักสิบบาทมะฮุ่งสิบบาทหน่วยน้อยได้สิบหน่วยใหญ่ก็แพงกว่านั้นครับพี่น้อง เอามาหนุนได้ครับพี่น้องครับ ตะกะแตนจานจักบาทครับแม่ค้า
ยี่สิบบาทจานเล็กจานใหญ่ห้าสิบ
จานใหญ่ห้าสิบจานเล็กยี่สิบบาทครับพี่น้องรถด่วนก็มีรถบ่ด่วนก็มี แมงสะดิ่งแมงกีซอน ดักแด้ทอดดักแด้นึ่งดักแด้คั่ว จิหลีดใหญ่จิหลีดน้อยมีเบิดครับพี่น้องครับตะกะแตนก็ตัวน้อยๆตัวละคำตัวละคำ มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อจุดโซนทางในเฮาก็มีแต่แนวสับแนวงามแนวกินกะเริ่มปรับปลายแล้วครับพี่น้องครับ มาในซอยนี่มีเสื้อผ้าหน้าแพรครับพี่น้อง ของใส่ของซอย ขนมเพิ่นกับมาลีอยู่ทั้งพี่ครับพี่น้องครับ มันฮ้อนสงสัยหมองนี่มีห่ม <laughs> แดดร้อนหลายครับฤดูร้อนมาเต็ม เต็มที่แล้วครับฤดูร้อนมาเต็มพิกัดเลยครับ ไผว่าบ่ฮ้อนนี่ผิดปกติแล้วครับมื้อนี้ ฮ้อนหลายฮ้อนคักครับมื้อนี้ ของขายเสื้อผ้าหน้าแพรหลายครับพี่น้อง มาเลือกเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาดวันพฤหัสบดีครับพี่น้องครับ อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาว อำเภอเมืองบัวขาวอำเภอเมืองกุชินารายเฮาครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอยากได้หยังมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักครับพี่น้องครับ คำแล้วครับยังหวดเอาคือเก่า ไปก้านเขียดน้อยมาขายครับพี่น้องครับเอาแบบนี้ เกิบเล็กน้อยเกิบผู้ใหญ่เกิบกำนัน เกิบนายอำเภอเกิบแม่ห้างเกิบสาวสำน้อย มาคือเก่าครับพี่น้องครับหลายๆครับพี่น้อง เกือบปลัดอำเภอก็มีมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เกือบอบตก็มีเด้อ <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหลายครับครับพี่น้อง อยากได้หยังมาเบิ่งเอาเป็นกุ้งเป็นกั้งก็ยังมีมาคือเก่าครับพี่น้องครับ แมงกระพรุนย่างครับพี่น้องครับไม้ละสิบกินแล้วบ่อ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากหุ่นดีหุ่นงาม มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับพี่น้องครับอยู่ตลาดนัดวันพฤหัสบดี
สองไม้ค่ะ
อยู่ภายใน
ได้เลยไหมคะ
ศาลเจ้าพ่อปู่เมืองบัวขาวเฮาครับพี่น้องครับซื้อมื้อนี้แถมน้ำจิ้มพร้อมครับพี่น้อง ไม้ละสิบบาทไม้ละสามบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ย่างให้ฮ้อนๆครับพี่น้อง ปานออกลูกยุกกำครับพี่น้องครับไม่ล้านนี่ใครอยากมันก็สิหุ่นดีแล้วครับอยู่เฝ้าไฟตลอด ผู้มาซื้อกับหุ่นดีผู้ขายกับหุ่นดี ไม่ละสิบบาทเก้าบาทมีครับพี่น้อง แมงกระพุนย่างโอ้ผมมาหลายเทือกับเพิ่งเห็นมือนี้แหละหรือว่าย่างบ่ทั่วบ่เหร
ยังบ่ทัวค่ะ
ย่างบ่ทั่วบ่ คนหลายครับครับขี้ฝุ่นไงง่องเลย มาหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อยามแลงๆครับ เมืองบัวขาวเฮาอยู่ศาลเจ้าพ่อปู่มองจอดรถสะดวกสบาย อาหารการกินหลายครับพี่น้องครับ
สามไม้ค่ะราดเลยไหมคะ
นี่ตลาดมืดครับ ตลาดมืด
แม่นแม่นแม่น
มองนี่ตลาดมืดครับ
อ่า
<laughs> มองอื่นแจ้งเบิดมืดอยู่มองเดียวนี่ครับ
อ่า คนละไร
ปิดไฟขายเลยครับมองนี่ <laughs> มาอุดหนุนเพิ่นครับเป้ามาซื้อมันเบิดไว้ไว้สิได้เมื่อนไว้ไว้ครับพี่น้อง
ครับครับครับ
อ่า <laughs> บรรยากาศหน้าตลาดวันพฤหัสบดีครับพี่น้องเป็นตลาดนัดยามแลง บรรยากาศหน้าอ่างเลืองซิวครับพี่น้องเมืองบัวขาวเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมามาแวะได้เลือกลื้อซื้อได้อาหารการกินแนวอยู่แนวกินเครื่องใส่ของสอย หลายอะไรแนวครับพี่น้องครับ มาแวะได้ครับพี่น้องครับ อยู่เมืองบัวขาวเฮา มองจอดรถสะดวกสบายครับพี่น้องครับ ผู้สาวสำน้อยพาผู้เฒ่าข้ามถนนครับพี่น้อง อยู่ตลาดนัด วันพฤหัสบดีครับพี่น้องอยู่หน้าอ่างเลิงซิวอยู่ภายในศาลเจ้าพ่อปู่บัวขาวให้ผู้สาวสำน้อยพาผู้เฒ่าข้ามทางครับพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าตาบ่ดี
ได้แล้วค่ะ
ห้อยลูกหลาบ่ไปบ่
ได้แล้วค่ะ
งูไปเบิดเลยเด้
ทีนี้เขา ทีนี้ทีนี้เขา
ครับบรรยากาศ หน้าอ่างเลิงซิวครับพี่น้องครับ ประดับประดาไฟพี่น้องมาเที่ยวได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ พักผ่อนหย่อนใจ อยู่ตลาดนัดวันพฤหัสบดียามแรงๆครับพี่น้องครับอยู่ หน้าอ่างเลิงซิว เมืองบัวขาวเฮาครับพี่น้องครับไส้กรอกอีสานครับพี่น้องลูกละสองบาทเท่านั้นครับ อยู่หน้าอ่างเลิงซิวเด้อพี่น้องเด้อตลาดมืดครับอยู่บางมืดก็ได้ขายครับแต่ของแซ่บ อยู่หกบันไดอยู่มืดบันได ลูกค้าเพิ่นก็นำมาหาคือเก่าครับพี่น้องครับแสดงว่าแซ่บครับพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิดมือละหลายโลอยู่บ่ครับพ่อค้า เบิดมือละหลายโลบ่ครับ
มือมือละพันลูกครับ
วันละ หนึ่งพัน ลูก ก็เอาสองไปคูณครับพี่น้องหักลบกบนี่ หักค่าน้ำมูกน้ำมัน หักค่าต้นทุนแล้วก็ สิพ่อ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้พุ่นละครับพี่น้องครับส่งลูกส่งเต้าเฮียนจบปริญญาปริญญาพุ่นละครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้อำลาพระจากไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สวัสดีครับ
เบิ่ง